ท้อใจมันเกิดขึ้นได้ครับบางทีมันก็เกิดขึ้นกับเรานะบางทีมันก็เกิดขึ้นกับคนอื่นเรามาดูครับว่าความท้อใจนี่มันจะแก้ไขกันยังไงเนาะนะสำหรับประสบการณ์ผมเองนะครับประการที่เราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าความท้อใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันสามารถหนึ่งเลยเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้และมันเป็นธรรมชาติที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ มันเกิดขึ้นกับใครก็ได้มันเกิดขึ้นกับเราในสถานการณ์ไหนๆก็ได้ และประการที่สองที่เราต้องรู้ก็คือว่าความท้อใจเนี่ยมันเป็นโรคติดต่อนะบางครั้งนะครับเราท้อใจแล้วนะครับเกิดขึ้นแล้วบางทีมันติดต่อไปท้อใจในเรื่องนี้มันติดต่อไปในอีกเรื่องนึงมันติดต่อไปในอีกประเด็นหนึ่งมันติดต่อไปยังคนอื่นอีกถ้าเกิดเราโอ้หน้าเศร้าหมองนะครับแล้วไปคุยกับบางคนนะครับแล้วก็บอกว่าโอ้ท้อใจเหลือเกินนะครับความท้อใจก็ถูกแบ่งปันไปให้คนอื่นได้ด้วย แล้วก็ประการที่3นะครับความท้อใจมันเป็นเรื่องที่ สามารถที่จะเกิดซ้ำได้อีก เมื่อเราเกิดความท้อใจในเรื่องนี้มันก็สามารถเกิดซ้ำได้อีกไง ดังนั้นเองนะครับเมื่อเรารู้ว่าความท้อใจมันเกิดขึ้นได้ทำยังไงล่ะครับเราจะแก้ปัญหาความท้อใจเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วให้มันหายไปหรือให้มันลดลงได้แล้วฟื้นฟูกลับมามีพลังในชีวิตของเราได้ วันนี้อยากจะแบ่งปันครับจากประสบการณ์ของผมเองนะครับเมื่อท้อใจก็เพราะว่าเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราท้อใจเพราะเรื่องอะไรเราท้อใจเพราะว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เรานั้นเกิดความท้อใจ แล้วความท้อใจเหล่านั้นมันมีสาเหตุมาจากอะไรยอมรับกับตัวเองก่อนว่าตัวเองท้อใจแล้วเริ่มต้นนะครับว่าเฮ้ย ถ้าเหตุการณ์แบบนี้ถ้าสิ่งนี้มันทำให้ฉันเกิดความท้อใจเกิดขึ้นถ้าสิ่งนี้มันทำให้ฉันมีความท้อใจเพราะว่ามันเป็นปัญหามันเป็นอุปสรรค ทำยังไงล่ะฉันจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ฉันจะต้องมีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นหรือเปล่าฉันจะต้องมี การเปลี่ยนที่เปลี่ยนสถานที่ออกไปใช้เวลาในเรื่องอื่นบ้างไหมเปลี่ยนจุดสนใจบ้างไหมนะครับ ผมใช้เทคนิคนี้ครับคือการเปลี่ยนจุดสนใจผมเคยท้อใจในเรื่อง หนึ่งนะครับเกี่ยวกับงานงานหนึ่งนะครับแล้วก็ผมคิดว่าโอ้มันทำให้ผมเนี่ยมันไปไม่ได้แล้วมันท้อใจแล้วมันอยากจะหยุดทุกอย่างเลยนะว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันไม่อยากจะทำต่อแล้วอยากจะหยุดทุกอย่างในชีวิตอยากจะกลับไปเริ่มต้นใหม่อยากจะ โอ้ไปใช้ชีวิตที่อื่นละไม่เอาละนะครับผมเปลี่ยนจุดสนใจครับจากจุดตรงนั้นนะครับว่าเฮ้ย เราอย่าเพิ่งไปสนใจมันแต่ว่าเราเปลี่ยนจุดสนใจไปอีกเรื่องหนึ่ง ไปสร้างสิ่งใหม่ในอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนั้นนะครับผมเปลี่ยนจุดสนใจก็คือผมเปลี่ยนจุดสนใจไปในอีกเรื่องที่แตกต่างกันเลยนะจากงานเดิมที่ผมรู้สึกว่ามันสร้างปัญหาแล้วก็ หยุดพักไว้ก่อนเพราะมันทำให้ท้อใจผมไปเลี้ยงปลาเนี่ยผมไปเลี้ยงปลากัด นะมันก็ช่วยได้นะครับแล้วก็พัฒนา ใจของเราให้มันเติบโตขึ้นได้จากการที่ผมเลี้ยงปลากัด เปลี่ยนจุดสนใจครับมันทำให้เกิด การที่เราสร้างความสุขขึ้นมาได้ แล้วเมื่อเรามีความสุขแล้วนะครับ เรามีพลังใจแล้วนะครับ เราค่อยแวะเวียนกลับไปที่ปัญหาเดิมประเด็นเดิมว่าเฮ้ยไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันจะเข้าไปแก้ไขมันยังไง เราจะเข้าไปจัดการกับมันยังไง เราจะเข้าไปทำให้มันดีขึ้นได้ยังไง เรียนรู้จากมันนะครับว่ามันเป็นปัญหาอะไร แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก แล้วก็พัฒนาการลงมือทำใหม่ พัฒนาสิ่งที่เราจะแก้ไขนั้นให้มันดีมากยิ่งขึ้น พัฒนาให้มันไปในอีก step หนึ่ง ย้ายจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้ ความท้อใจมันเกิดขึ้นแล้วมันสามารถเกิดขึ้นซ้ำได้ แต่เราสามารถป้องกันได้ด้วยการที่เรารู้เท่าทันความคิดของเราเอง เรารู้เท่าทันสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ และถ้าเกิดเราเกิดความท้อใจขึ้นเราเปลี่ยนจุดครับ เปลี่ยนจุดสนใจใหม่ แล้วเมื่อจิตใจเราดีขึ้นแล้ว เรากลับมาลุยกับมันใหม่ได้ แต่ปัญหาบางปัญหานะครับ บางครั้งนะครับ เราคิดว่ามันใหญ่แต่จริงๆแล้วบางทีมันไม่ใหญ่อย่างที่คิดนะ เมื่อเรามีสติเมื่อเรามองดูมันอย่างละเอียดรอบคอบจริงๆบางทีมันไม่ใหญ่อย่างที่คิดนะ แต่มันบอกกับตัวเองได้ว่าเฮ้ย เปลี่ยนจุดสนใจไปเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วค่อยกลับมาแก้ไขมัน ดึงใจตัวเองให้มีความสุขขึ้นมาก่อน ผมใช้เทคนิคนี้ครับ แล้วผมค้นพบว่าความท้อใจมันหายไป แล้วผมกลับมามีพลังใหม่ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งใด คิดเป็นก็เปลี่ยนได้ สวัสดีครับ